ครับเดี๋ยวขอดีเจ นางรำบอกเต้นไม่มันเลยเพลงนี้
น้ำกินได้นะครับ ได้เลยพี่ เข้ามาแล้วนะครับเดี๋ยวจะทำสองแถวนะครับ กลองยาวไม่ใช่จะตีทุ่งบ่อมอย่างเดียวนะครับมีทั้งจังหวะสากลจังหวะเดินได้ทั้งหมดเลยให้เดินได้ได้ดูชมความงามของแต่ละคัน ดูความปราณีตในการ ทำดอกไม้ประดับรถ โอ้ยผมก็เริ่มขีด
ตาดูอยู่แล้วนะฮะเพราะกรรมการเนี่ยเขาดูตั้งแต่สถานที่เราเริ่มมาแล้วนะฮะตั้งแต่ที่วัดมาเลือกแล้ว แล้วก็ดูขบวนแห่มานะครับ แล้วจะมาดูที่นี่อีกครั้ง
หมู่หมู่หกชุมชนหมู่หกครับ หมู่ห้าเหรอแกวงแกวงหมู่ห้านะครับหมู่ห้ายังมีอีกชุดหนึ่งนะครับเสียช่วยบอกโอ้ วันนี้กะจะมาฟันที่หนึ่งให้ได้นะครับแต่ก็ยังไม่รู้
นะครับแข่งขันแล้วก็แถวกินขนมโกและก็การแข่งขันฟุตบอลนะนักเรียนด้วยนะครับเชียร์นะฮะ เดี๋ยวเราจะสิ้นจากการตัดสินตรงนี้นะฮะ เราก็คงจะเริ่มการแข่งขันกีฬาพื้นบ้านแล้ว ผมขอเรียนตรงนี้นะว่าการตัดสินของคณะกรรมการในเรื่องของการประกวดขบวนแห่คณะกรรมการจะดูตั้งแต่เริ่มต้นนะฮะตั้งแต่ที่วัดเลือกนะครับจนมาถึงที่นี่นะครับ คณะกรรมการจะมีด้วยกันห้าท่านนะครับที่จะมาพร้อมกันนะครับ ส่วนในเรื่องของการตัดสินว่าใครได้ลำดับที่หนึ่งสองสามนั้น นะครับคงจะทราบตอนตอนคืนนะซึ่งท่านนายอำเภอชัดเจนแล้วก็พรรคเพื่อไทยท่านจะมาเป็นประธานมอบรางวัลตรงนี้นะครับ แม้กระทั่งพวกผมหรือท่านนายกก็ยังไม่ทราบนะครับว่าผลของการที่เป็นอย่างไรนะ เพราะเป็นสิทธิของคณะกรรมการซึ่งทางเทศบาลเชิญมาจากเขตพื้นที่การศึกษานะครับขอเรียนประธานชุมชนทุกชุมชน โอ้โหปีนี้ ตำบลบ้านเลือกเราสนุกสนานปานนี้เลยนะครับเป็นที่คลึกครื้นนะฮะ ประชาชนทุกหมู่เหล่าทุกเลยนะฮะทุกกำลังมวลชนมาร่วมกันหมดเลยนะฮะ นะครับเป็น มีเวลา
รุ่นสอง พี่น้องที่เคารพตามกำหนดการในเวลาสี่โมงเย็นนะครับ ตอนนี้มันถึงแล้วจึงขอเรียนเชิญบรรดา ท่านผู้สูงอายุทุกท่านครับขอเรียนเชิญเข้านั่งประจำที่เลย ขอเรียนเชิญครับในการครองชีวิตตลอดปีปีละกานะครับเพราะว่าการเริ่มเริ่มต้นปีใหม่นั้น จะเริ่มตั้งแต่วัน ที่สิบห้าเมษายน ปีนี้ วันจันทร์ วันจันทร์ธงชัยนะครับ ปีนี้วันจันทร์ธงทุกท่านครับขอเรียนเชิญนะเราเตรียมเก้าอี้ไว้เยอะเลย ถ้าเป็นแม่ครัวอยู่ในโรงครัวก็ขอให้หยุดงานสักครู่หนึ่ง ขอเรียนเชิญเข้ามาเลยครับตอนนี้เดินมาเรื่อยๆปลาเลื่อน ปลาเลื่อนอยู่ทางด้านโน้น ปลาเลื่อนปลาพรของท่านพรใดที่เลิศพรใดที่ประเสริฐ ก็ขอให้ท่านได้ ให้ศีลให้พร กับลูกลูกหลานของท่านนะครับเพื่อเป็นสิริมงคล ในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ โดยเฉพาะท่านก็ผ่านร้อนผ่านหนาว นะครับเป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นผู้มีโอกาส มารดน้ำ เพื่อขอพรเป็นสิริมงคลจากผู้หลักผู้ใหญ่ เนี่ยมีอายุรวมกันนี่เป็นพันปีทีเดียว นะฮะมองมองดูนะ มีอายุรวมกันเป็นพันปีหลายท่านก็ถือว่าเป็นผู้ที่ทรงศีล นะครับเป็นผู้ที่ทรงศีลถือศีล กินเจอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับก็เป็นผู้ที่บริสุทธิ์น่า นับถือน่ากราบไหว้เพราะว่าเป็นปูชนียบุคคลที่สำคัญ ท่านจะเป็นอีกผู้หนึ่งที่เป็นผู้ที่มีอายุยืน เช่นเดียวกับ ผู้สูงอายุที่นั่งอยู่ณที่นี้ โอกาสอย่างนี้ไม่มีบ่อย เราไม่แน่ว่าปีหน้าเราจะมีโอกาสอย่างนี้อีกหรือไม่ ไม่มีใครรู้นะครับไม่มีใครทราบ สิ่งที่เราไม่ทราบนี้ศัลยกรรมเขาเก่ง นะดูฤกษ์ดูยามแล้วก็พาให้เกิดได้แต่เราไม่รู้ว่าเราจะหมดชีวิตไปเมื่อไหร่ ละจากโลกนี้ไปสู่โลกหน้าเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นถือว่าเป็นโอกาสดีที่สุด ถังน้ำเขียวๆที่ตั้งอยู่ตรงกลางพร้อมแห่นาคเข้าโบสถ์จะเป็นมงคลอย่างยิ่งนะครับ ผู้ใหญ่เพิ่มศักดิ์ พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วยกมือเลยนะผมจะได้เรียนเชิญเลย เอาเป็นผู้นำเลย ตอนนี้ทางผู้ใหญ่เพิ่มศักดิ์แล้วก็สท เริ่มเป็นคนแรกนะครับที่เป็นผู้นำบรรดาญาติพี่น้องอื่นๆเชิญเลยนะครับขอเรียนเชิญทุกท่านด้วยความเคารพทาง คุณชยะก็คงจะมาที่หลัง แล้วอย่างนี้ทุกปี แล้ว ก็จะมีการมอบของชำร่วยโดยคุณวสินทร์บูรณ์นะครับ จะเป็นผู้มอบของชำร่วยให้ สมบัติกันต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีอากาศก็ร่มรื่น นะครับยี่สิบเจ็ดเมษายนที่อากาศจะร้อนจัดที่สุด กับก็สี่สิบองศาก็แล้วกันแต่วันนี้ก็น่าอัศจรรย์นะครับอากาศที่ร้อนนี่บดบังไปด้วย เมฆ นะครับ รวมทั้งน้องเขยด้วยคุณวสินทร์ด้วยนะครับ แล้วก็คนสำคัญที่ดำเนินงานในครั้งนี้ก็คือผู้ใหญ่เพิ่มศักดิ์จันดีอดีตผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สามแล้วก็เป็นสมาชิกสภาเทศบาลตำบลบ้านเลือก พร้อมทั้งครับเรียน เชิญทุกท่านตามลำดับอย่างนี้นะครับถูกต้อง นะครับก็ถือว่าเป็นมงคลพร้อมๆไปก่อนกันแล้วกันนะครับ ผู้สูงอายุที่อยู่ในงานนี้นะครับ ขอขอบคุณ ผู้ใหญ่จำเนียนคุณทองคำทองกัญญา ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สาม นายดาบตำรวจสิทธิชัยเหลาโชติประธานชุมชนบ้านขนุน นายนเรศบัวโพเตียน สมาชิกสภาเทศบาลตำบลบ้านเลือก ร้านเจนงจันดีหมู่สมาชิกสภาเทศบาลตำบลบ้านเลือก นาย พี่น้องชุมชนหลังวัดบ้านเลือกหมู่สี่ นายศักดาเหลาโชติหมู่สี่นะครับนำผัดไทยมานะครับในช่วงนี้ นะ นายสิทธิโชคนางสมศรีเนียมสังหมู่สี่นี่ร้านก๋วยเตี๋ยว คุณวสินทร์แจ้งกีฬา ชัยบูรณ์ค้าไม้บ้านเลือก กำนำผ้าขนหนู มามอบ ให้กับผู้สูงอายุทุกทุกท่านในวันนี้ ขอขอบคุณผู้ใหญ่เพิ่มศักดิ์จันดี คนหัวเรือใหญ่ในการจัดงานครั้งนี้ ขอบคุณทุกๆท่านไว้ในโอกาสนี้ขออำนาจบารมีอันศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อเทพยดาฟ้าดิน ขอได้โปรดดลบันดาลประทานพร ให้ทุกท่านที่กล่าวนามนำอาหารมาเลี้ยงในวันนี้ ขอให้ท่านจงเป็นผู้ที่มีสุขภาพแข็งแรง ปราศจากโรคาพยาธิ ท่าน ขอให้สำเร็จผล ในสิ่งขอจงสำเร็จผลสมความมุ่งมั่นปรารถนา
เคยนัดใด เพื่อเราพระจันทร์ เธอกลับลืมคำสัญญา ตั้งแต่วันนั้นคงจะตรึงใจ ตรุษจีนวาเลนไทน์เรื่อยมา ล่วงเลย อย่าให้เกียดเกียดนะ เดี๋ยวคนคุณไม่ส่ง ผมจะลอยกระทงในวันสงกรานต์ อยากลอยความรัก ที่เธอ